จากกองเศษดินที่ดูจะไร้ค่านะครับ แต่ น้อยคนนะครับที่คิดว่าการที่เราใช้เตา ทำกับข้าว ที่ที่บ้านของเรานะครับ จะทำไปจากดิน ที่เหมือนดูที่จะไร้ค่าของกองนี้นะครับ ดูนะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไป ชมโรงเตานะครับ โรงเตาที่ ใช้ทำกับข้าวใช้ตามร้านหมูกระทะปิ้งย่างหรือตามครัวเรือนต่างๆ วันนี้ผมมีโอกาสได้เดินทางมาที่โรงเตาแห่งหนึ่งนะครับ ในอำเภอพนัสนิคม ทำจากเศษดินนะครับ ที่ดูเหมือนที่จะไร้ค่านะครับ นี้เป็นการขึ้นรูปเสร็จแล้วนะครับ กระบวนการผลิตของที่นี่นะครับ เริ่มจาก ดินเหนียวเป็นกองเลยนะครับ ที่เอามาทำเตานะครับ ขึ้นรูป ขึ้นรูปเสร็จนะครับ ก็ ที่นี่ก็จะมีเตาอบพร้อมนะครับ นำเข้าเตาอบ ก็ ลักษณะไม่ไม่ต่างจากการทำ อิฐนะครับ อิฐแดงนะครับ ก็ต้องเผาต้องอบด้วย เพราะว่าจะเพิ่มความทนทาน เพิ่มความแข็งแรงให้กับ ดินนะครับ ที่ปั้นให้เป็นเตา หากผ่านการอบแล้วนะครับ ก็จะ แข็งแกร่ง นี้ใช้ความร้อนจากเศษไม้เผานะครับ ใช้ความร้อนอบ เพราะว่า ด้านหลังก็จะเป็นที่ใส่กองฟืน โรงเตาที่นี่ทำในลักษณะ เป็น กิจการของครัวเรือน มีพ่อค้าแม่ค้ามารับถึงที่ ส่วนมากจะเป็นร้านขายพลาสติกร้านขายส่ง หากเข้ามารับที่นี่ก็จะได้ราคาส่ง ราคาจะ ค่อนข้างที่นำไปขายต่อได้กำไร อย่างเตาดำแบบนี้ซื้อที่โรงเตาก็สองร้อยบาท หลายๆคนนะครับก็รู้จักที่นี่นะครับอำเภอพนัสนิคม อยู่ที่ หนองตำลึง หากขับรถไปจากทางชลบุรีก็ผ่านหน้าวัดหนองตำลึงไป ประมาณสักห้าร้อยเมตร ก็จะมีทางเข้าวัดจีนนะครับ เข้าไปได้เลยนะครับ จะมีโรงเตาอยู่ที่นี่ โรงชื่อโรงเตาลุงเบิ้ม เป็น แหล่งที่ผลิตเตา ที่ โด่งดังในอำเภอพนัสนิคมอีกที่หนึ่งนะครับ วันนี้นำพลหมูย่างเกาหลีนะครับ ได้มีโอกาสมาซื้อเตาที่นี่ไปใช้ที่ร้านก็เลย นำคลิปวิดีโอ กระบวนการ ทำเตามาให้ดูกัน ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ รถคันนี้ขึ้นมาได้หนึ่งร้อยห้าสิบใบนะครับ วันนี้นะครับ เป็นสี่ประตู ก็ จะได้น้อยหน่อยนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้มาขายเรา ซื้อมาใช้เองนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตาม นำพลหมูย่างเกาหลีนะครับ มี หลากหลายอาชีพนะครับ ที่เราจะ นำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งติดตามไว้นะครับ ขอบคุณครับ